บุญ เฮ้ยบุญไอ้บุญไอ้บุญไอ้บุญบุญเป็นไรบุญเป็นไรเนี่ยไอ้บุญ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 มันเป็นไรวะเนี่ยแพ้เห็ดปะเนี่ย
ไม่รู้พี่
ไอ้บุญเฮ้ยไอ้บุญหายใจหายใจหายใจ
ทุกคนหยุดเลยค่ะออกห่างเลยค่ะ เรื่องนี้น้องบองถนัดออกเลยค่ะน้องบองจัดการเองมาเลยไอ้เรื่องนี้ถนัดอยู่แล้ว
เฮ้ย
ฟื้นแล้วเหรอคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอแนะนำตัวนะคะ ดิฉันน้องบอง ตำรวจหน่วยงานปฏิบัติการพิเศษที่แต่งตั้งโดยองค์กรลับเฉพาะกิจเพื่อตรวจจับความผิดปกติของประเทศซึ่งมีเยอะแยะมากมาย ทำยังไงก็ไม่หมดค่ะ ดิฉันได้ยินว่า มีเหตุการณ์ฆาตกรรมในบ้านหลังนี้
เฮ้ย
ก็เลยมาสังเกตการณ์ค่ะ ว่าแต่ พวกคุณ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  มาทำอะไรกันที่นี่คะ
ที่นี่มันทำไมเหรอครับ
อ๋อ ที่นี่ ไม่มีอะไรค่ะ
เอ้า
บ้านอิฐแดงเนี่ยเป็นบ้านที่เก่าแก่กว่าร้อยปีแล้วตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษของน้องบองเองค่ะ
พี่อยู่ที่นี่มาสองร้อยกว่าปีแล้วเหรอฮะ แบบพวกอเวนเจอร์ไงพี่
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
พี่คือ นาตาชาโรมานอฟ เท่ไหมคะ
เออเท่
นาชามีกระบองด้วยอันอันเบลเลอร์เลย
แต่ถ้ามีอะไรเนี่ย เรียกน้องบองได้ทุกเมื่อนะคะ ไลน์ ไอ ดี บอง is very beautiful.